อย่าลุมกันสิ
เย็นก่อน
อ่าโอเคค่ะ ว่าไง เอาเห็นหน้า โอเคค่ะ ได้ยินเปล่าอ่ะวิดีโอนะต้องได้ยินนะโอ้ย อ้าว ปิดปิดโทรทัศน์ให้หน่อย ปิดโทรทัศน์ให้หน่อยเร็วๆ กดตรงกลางมึงไม่เคยดูโทรทัศน์อ่ะ
ไม่เคยดูครับ
อันนี้เขาเรียกโทรทัศน์อ่ายี่ห้อ
ซัมซุงครับ
แซมซัง อะไร อ่ะ
เนี่ยหัวแถว
ก็ ขอขอบคุณพี่บีที่ ช่วยสอนทั้งเป็นครูทั้งเป็นพี่ ที่เคารพมาก ในชีวิตคนหนึ่ง ไม่เคย จะเคารพใครเท่าพี่เลย พี่ช่วยพี่ช่วยหลายอย่างพี่ช่วยทุกเรื่องเลย
ตัดสายแล้วชื่อ
ทั้งแนะนำสอน ผมอาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็ขอโทษ แต่ว่า ก็ขอบคุณที่ช่วยทำให้มาได้ไกลขนาดนี้ ไม่คิดว่าตัวเองมาได้ไกลขนาดนี้
นะครับ ก็ยินดีที่ได้สอนน้องน้องเย็นของเรานะคะ เอ่อมีความสุขทุกครั้งที่ได้สอนเย็นนะคะแล้วก็จะรู้ว่าแล้วก็รู้ว่าเย็นก็เป็นคนดื้อบ้างไม่มากก็น้อยตามปกติทั่วไปนะครับ ก็ มาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะ มีต้องการความพยายามอีกนิดเดียวว่าเย็น อย่าหมดหวังกับตัวเอง
ฝากถือหน่อย
เพราะสุดท้ายแล้วคนที่หวังได้กับตัวเองก็คือตัวเราเอง ไม่มีใครบอกให้ตัวเองหวังกับตัวเองได้ ถ้าเกิดเราเป็นคนบอกตัวเองว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว มันเหลือเวลาอีกสามเดือนเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งหรือหรือแม้แต่เหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่ง คุณคิดว่าอนาคตของตัวเองหรือคนคนชื่อเย็นน่ะมันแค่นี้เหรอวะ คุณคิดว่าชีวิตฉันมันทำได้แค่นี้เหรอวะ อย่างที่ผมบอกคุณตลอดเวลา เหมือนที่ผมบอกคนทุกคนในวอลเล็ตว่า วันสุดท้ายที่เราบอกว่าเราจะพอแล้วอ่ะ คือวันที่เราไม่มีโอกาสแล้ว เหมือนที่คนอื่นเจอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ บี แซ นะอยู่เทปอยู่ เอส ไอ หรือ เอส ซี เย็นก็เป็นน้องของพี่เสมอ แค่ คุณต้องเลือกชีวิตตัวเองดีๆแต่ happy ที่ได้สอนเย็นและ happy ที่ได้เย็นเป็นน้องหนึ่งคน โอเค ไอเอลนะมึง เอาให้หมดเลย ไอเอลกี่ครั้งซีแท็กี่ครั้ง โอเคนะ แล้วค่อยว่ากัน เย็นรู้จักเย็นรู้จักมอส เย็นรู้ดีว่ามอสมี มีมี faith ในตัวเองขนาดไหน และพี่ happy มาก และพี่อยากให้ทุกคนมี faith เหมือนมอสเป็น พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่พี่อยู่กับมอส พี่คุยกับมอส แล้วพี่แบบ เฮ้ย ถ้าคนทุกคนเป็นเหมือนมอสในโลกเนี้ย ไม่มีคำว่าไม่สำเร็จหรอวะ อยากให้เย็นเป็นอย่างนั้น ที่เมนที่เย็นมีความตั้งใจ แต่เย็นไม่มี faith ในตัวเอง เย็นไม่มี เย็นถามตัวเองแล้วกันว่าฉันสู้ได้แค่นี้จริง ฉันพยายามได้แค่นี้จริง ฉันทำได้แค่นี้หรอ ค่อยแล้วค่อยพูดกัน ว่าจะเอาไง หลังจากที่เราไม่มีอะไรให้ อ้าว มาเด็กบีบีจุฬาของฉัน อืม นะครับ อืม
ไม่รู้แล้ว พี่ไม่รู้เนาะ
ก็ เออก็รู้รู้อยู่แล้ว รู้ว่าจะพูดอะไรก็รู้เลยอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นเด็ก บี บี เอ จุฬาตัวจริงสักทีหนึ่งนะครับ ก็พิสูจน์ตัวเองต่อไปว่าฉันไม่ได้จบแค่ บี บี เอ จุฬา ฉันจะจบที่การได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ฉันจะจบที่การได้เรียนต่อปริญญาโทมหาลัยดีๆ เพราะนี่คือใบเบิกทางหนึ่งใบที่มันสำคัญมาก และมันดีมากเลยในการที่เราจะจบ บี บี เอ จุฬา โอเค ก็บอกกับตัวเองแล้วกันว่ามันไม่ยากหรอก มันไม่ยากหรอกเหมือนที่เราได้พันสองมา ทั้งที่วันแรกที่เราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยพันสองมันจะง่ายขนาดนี้ ใช่ไหมวันแรกที่เราเฮ้ยการได้เลขเยอะการได้เลขเธอได้เลขเท่าไหร่ เออเธอได้เลขแปดร้อยเต็ม การได้เลขแปดร้อยเต็ม มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเราไม่เคยคิด เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเลขแปดร้อยเต็มมันยากว่ะ สุดท้ายแล้วทำได้ เฮ้ยพันสองมันยากว่ะ สุดท้ายแล้วทำได้ ก็แค่บอกตัวเองแล้วต่อจากนี้ไม่มีอะไรเกินที่ยากเกินไปสำหรับเราแล้ว ถ้าเราคิดว่าเราจะพยายามทำมัน ถ้าเราตั้งใจทำมัน ก็ฝากดูแลเย็นด้วย เพราะพี่เชื่อ ว่าแกดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้
โอ้ยถูกดี ต้องร้องไห้นะ
ตบหลังด้วยตบหลังตบหลัง ใส่ชุดนิสิตมาอยากถ่ายรูปชุดนิสิต อ้าวรุ่นน้องพี่ที่ บี อี ธรรมศาสตร์ คิมคิมคิม หลายที่ ติดที่ไหนบ้างนะ Com Art ติด บี อี แล้วเลือก บี อี ก็
แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณแล้วก็จะมา
ก็ยินดีที่ได้รับแกเป็นรุ่นน้อง บี อี ที่แท้จริงสักทีหนึ่งนะครับ แกก็เป็นรุ่นน้องของพี่ตั้งแต่อยู่ใน Warwick แกก็เป็นน้องที่รักน่ารักของพี่ และตอนนี้แกก็ได้ชื่อว่าแกเป็นน้องของพี่จริงๆ ในการเป็นเด็ก บี อี เหมือนกัน ก็ต้อนรับสู่ครอบครัว บี อี บี อี สนุกมาก แต่จำไว้เลยว่า บี อี เป็นคณะที่เรียนหนักและได้เกรดยากมาก เพราะฉะนั้นเราไม่มากับเกรด เรามากับความรู้ในสมองของเรา เพราะณขณะนี้คนที่ได้เกรด สองจุดแปด คนได้เกรด สองจุดหก เป็นแบบ เฮ้ย มีคนนึงเป็นแบบ analyst อยู่แบบ consulting firm ซึ่งแบบ เฮ้ย สองจุดหก ไม่มีทางทำได้ เพราะบางบางที่เขาดูเกรด แต่ในสมองเขามีมันเยอะมาก แต่พี่เชื่อเลยว่า แกก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้น ค้นหาสิ่งที่ บี อี ให้กับเราเยอะหน่อย ต่อจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของเราเราต้องถามตัวเองละว่าเราทำอะไรในชีวิต ก็ดีใจด้วยที่แกมีมาถึงวันนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว happy ที่สุดในโลกเลย เย้ ต้องรักต้องรัก อ่ะที่รักขอบคุณครับนะฝากดูแลเย็นด้วยฝากดูแลจะฝากดูแลมินด้วยเพื่อมินจะได้ดูแลดูแลเย็นได้ แล้วเหมือนกันเราต้องมาสอนแล้ว ถ่ายรูปถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมของเด็กมีแสกเด็กเทปเด็กถ้าแกติดกี่คณะ ติดอะไรบ้างเนี่ย